สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อี พี นี้นะครับขออนุญาตนำเสนอเหรียญประสบการณ์ดีของจังหวัดชุมพรอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อเวศวัดประเดิมนะครับ รุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม นี่เท่าที่พบเห็นก็พบเห็นอยู่เนื้อเดียวนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผม นี่ด้านหน้านะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อเวศท่านก็เป็นพระภิกษุที่สูญเสียดวงตาทั้งสองข้างนะครับ เอ่อพูดง่ายๆก็คือตาบอดทั้งสองข้างตั้งแต่มีอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับผม แต่ท่านก็สามารถ แต่ท่านเป็นพระที่มีความจำดีมากนะครับ ก็ได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็สัพพวิชาไสยเวทจาก สำนักเขาอ้อนะครับผม นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องกันดูนะครับผม นี่ดูใบหน้าของหลวงพ่อเวศนะครับ แกะได้คมชัดมากนะครับผม นี่จุดสังเกตที่ดีจุดหนึ่งก็คือดวงตาของหลวงพ่อเวศนะครับ เป็นดวงตาที่กลมแล้วก็ เป็นลูกกลมเด่นชัดอยู่ในในตาเลยนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อเวศนะครับ ดูลายผมนะครับ ลายผมมีความเป็นธรรมชาตินะครับ คมชัดลึกนะครับ พลิ้วไหวนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับผม นี่ แล้วก็กระหนกทั้งสองข้างนะครับ ตามซอกนั่นก็เป็นผิวเรียบนะครับ ผิวต้องเรียบตึงนะครับผม นี่ ดูจีวรนะครับ จีวรของหลวงพ่อเวศนะครับ นี่มีความคมชัดลึกนะครับ ก็พลิ้วไหวนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ นี่ตัวอักษรก็จะเขียนว่าหลวงพ่อเวศนะครับ วัดเดิมนะครับ นี่ นี่นะครับ กระหนกด้านข้างนะครับ ผิวพื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ดูกระหนกด้านข้างนะครับ นี่ เรียบตึงคมชัดลึกนะครับ นี่เห็น เส้นสายฝนในร่อง ในร่องกระหนกเนี่ยนะครับ นี่เส้นสายฝนบางๆในร่องกระหนกเนี่ยนะครับสำคัญนะครับผม แต่ก็ยังไม่เคยเห็นเหรียญเก๊เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อเวศวัดวัดประเดิมรุ่นแรกนะครับ นี่ สวยงามนะครับ ผมชอบที่ว่าแกะได้คมชัดลึกมากนะครับเหรียญหลวงพ่อเวศเหรียญนี้นะครับ หน้าตานะครับ ดวงตานะครับ คมลึกคมชัดลึกเป็นพิเศษนะครับสำหรับดวงตา นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็ เส้นยันนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ เส้นยันเป็นแท่งเหมือนเอาเส้นขนมจีนมาแปะอยู่ที่เหรียญนะครับ กลมเป็นแท่งคมชัดนะครับ นี่ ตัวยันนะครับ เห็นไหมครับ คมชัด เป็นเส้นเป็นนูนเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ยันคมชัด นี่พื้นเหรียญก็จะมีเส้นสายฝนลางๆให้เห็นอยู่โดยทั่วไปนะครับ นี่ถ้าเอียงเล่นกับแสงนะครับ เห็นไหมครับ มีเส้นสายฝนโดยทั่วไปเลยนะครับ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่ นี่คลาสสิกมากเลยครับ นี่ในส่วนของเนื้อเหรียญก็จะเป็น คล้ายๆโลหะผสมนะครับ ออกคล้ายๆสำริดแล้วนะครับ นี่ด้วยอายุที่นานนะครับผม นี่อันนี้มาดูหูเหรียญนะครับ นี่หูเหรียญรอยปิ้นมีเนื้อเกินนะครับ ธรรมชาตินะครับผม นี่มาดูขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นขอบข้างปั๊มนะครับ ปั๊มแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ นี่มาดูตรงนี้นะครับ นี่มีรอยปั๊มแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีรอยปั๊มแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ตรงนี้จะมีปั๊มใหญ่ๆอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับผม ฟิลติกนะครับ นี่ เรื่องพุทธคุณนะครับ พุทธคุณในเหรียญรุ่นนี้ก็ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับแคล้วคลาดนะครับ นี่ตาม ตามประสบการณ์ของศิษย์สำนักเขาอ้อเลยนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างน้อยหายากมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นแรก สภาพแบบนี้นะครับสวยๆก็ราคาเล่นหาก็อยู่ประมาณ หลักหมื่นต้นๆนะครับผม นี่ สวยงามนะครับ น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ